คุณเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับคุณหมอยงยุทธนะครับ
ติวรักเต็มร้อย
เปิ้ลถึงวัยที่แบบน่าจะมีคู่ครองแล้วอะค่ะ
ครับ
คือก็สามสิบกว่านะคะ
อืม
ทีนี้มันตัดสินใจไม่ถูกค่ะ มันมีผู้ชายที่อยากจะตัดสินใจเลือกอยู่สามคนนะคะ ซึ่งเขาก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ
ครับ
คนแรกนะคะเคยเป็นแฟนเก่าเปิ้ลเนี่ยค่ะคบกันมาหลายปีแล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็รักกันนะคะ แต่ตอนนี้คือเลิกแล้วนะคะ
โอ้
เพราะว่า รักเขาเรารักกันนะใช้คำนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน
โอ้
เลย แล้วนี่มันทำให้ว่ารู้สึกเหนื่อยใจ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตทำไมมันลำบากอะไรขนาดนี้
ครับคนนี้คนนี้มาก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> มันก็ ค่ะใช่
เป็นคนแรกเลยนะโอเค
ค่ะแล้วคบกันนานนะคะก็คือก็ทนลำบากมานานมากจนแบบไม่ไหวแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เลิกแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังรักเปิ้ลอยู่นะคะ
ครับ
คือเขาก็พร้อมนะคะ ส่วนคนที่สองเนี่ยค่ะ คือว่าเขาคนนี้จะสมบูรณ์แบบหน่อยอะค่ะเขาเป็นคนมีอายุนะคะเป็นคนน่ารักรับผิดชอบทุกอย่างคือค่อนข้าง
ครับ
perfect นะคะ
แต่
แต่ว่า ด้วยวัยและหน้าที่การงานที่มันแตกต่างกันนะคะ เหมือนวิถีชีวิตมันต่างกันนะทำให้เกิดช่องว่างนะคะ
เหรอโอ้
มัน แล้วพอคบเข้าไปความรักครั้งนี้มันเลยรู้สึกไม่ค่อยลึกซึ้งตึงใจเหมือนที่เคยรู้สึกมาค่ะ
ครับอ้าว
แต่เขาก็ค่อนข้างเป็นช้อยส์ที่รู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจอะนะคะ แบบ <laughs> ไม่รู้มันพูดยากส่วนคนที่สามเนี่ยค่ะ มีอีกค่ะคนนี้ คนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมานานนะคะเป็นเพื่อนกันมานานเป็นเป็นสิบปีอะค่ะ
ครับ
คือเปิ้ลก็ชอบเขา เขาก็เคยบอกว่าเขาชอบเปิ้ลเหมือนกัน คือเราเข้ากันได้อะค่ะ
ครับ
แต่คนนี้คนนี้จับต้องไม่ค่อยได้ คือเขาเป็นคนรักอิสระ แล้วก็ค่อนข้างรักตัวเองสูงอะค่ะ ไม่อยากมีพัน้ธะ
โอ
ถ้าอะไรทำให้ทำให้ว่ารู้สึกไม่มั่นใจถ้าจะอยู่กับเขาอะค่ะ
ครับ
ที่สำคัญเขาบอกให้เปิ้ลน่ะจีบเขาก่อน คือเล่นตัวมากอะค่ะ แต่คนนี้เปิ้ลรู้สึกว่าเราเข้ากันได้มากที่สุดนะคะ ในสามคน
อืม
อืม ทีนี้พอมันถึงจุดจุดหนึ่งเปิ้ลก็อยากรู้อะค่ะ ว่า เอ๊ะ ผู้ชายแบบไหนดีที่เราควรจะเลือกคบ เป็นไปในอนาคตเนี่ยค่ะ
จริงๆการที่มี ตัวเลือกนี่ก็ดีนะครับ คราวนี้เวลาเรามองดูก็คงมองมองให้ยาวๆมองให้ยาวๆเพราะว่าชีวิตคู่คือคือคุณป้าเนี่ยมีจุดพิเศษอยู่สอง
อืม
สอง สองประเด็นคือว่ามีประเด็นที่หนึ่งที่บอกมาแล้วก็คือว่ามีคนให้เลือกหลายคนใช่ไหม
อ่า
อันอันที่สองก็คือว่าเราเริ่มตอนนี้เราคิดจะแต่งงานตอนที่อายุสามสิบเศษ
ครับ
ซึ่งก็คือว่าเป็นช่วงที่เป็นช่วงวัยที่ดีนะคือหมายถึงว่าเป็นช่วงที่เราจะไม่ตัดสินใจแต่งงานเพียงเพราะอารมณ์รักพาไป
อืม วู่อ่าวู่วามใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อเมื่อเมื่อมีจุดแข็งตรงนี้ต้องใช้จุดแข็งตรงนี้ให้เป็นประโยชน์
ดีครับ
ใช่ไหมฮะอย่างคนสุดท้ายเนี่ยจะดูผจญภัยดูท้าทาย
อินเดียนาโจน
แต่ว่าแต่ว่า ควรจะเหมาะตอนเราสักอายุยี่สิบเศษ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เราอายุสามสิบกว่าต้องคิดว่าเอ๊ะอยู่กันแล้วนี่จะอยู่กันอย่างเข้าใจไหมอยู่กันอย่างร่วมทุกข์ร่วมสุขไหม
อ๋อ เออ
เออถ้าเจอปัญหาวิกฤตในชีวิตต่างๆเนี่ยเราจะแบบจัดการร่วมกันได้ไหมเอ่อถ้าต้อง
ใช
ค่ะ
มีลูกด้วยกันเราจะรับผิดชอบลูกด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคือคืออันเนี้ยคือภาวะที่
อืม เออนี่สำคัญ
ที่เป็นจุดที่สำคัญ
อืม
นะครับ เออ
คนที่สองคนที่สอง
คราวนี้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคิดอย่างแง่นี้เราก็ต้องคิดถึงเอ่อระยะยาวให้มากๆคราวนี้ผมก็คงตอบให้ไม่ได้นะว่าจะเป็นคนไหน
อ่า เอาเอาคุณหมอจะไม่เลือกให้คุณเปิ้ลละโถอุตส่าห์โทรมา
ที่โทรมานี่ก็อยากให้อยากให้ลองอ่ะอย่างน้อยลองลองเลือกดูอะค่ะถ้าเกิดเป็นอะไรเงี้ย
ฮะ
อุ้ยเอาละเราเราจะเป็นคนเลือกให้คุณเปิ้ลละที่เลย
และและเทียบกับสองคนแรกที่เล่ามาก็ไม่ไม่มีอะไรจะสูญเสียทั้งคู่เพราะคนแรกเขาก็เขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนที่ผูกพันกับเราอยู่แล้ว
ของตายอยู่แล้วของตายอ่า
คนที่คนที่สองเขาก็เป็นคนที่อายุมากกว่าเพราะการ
มั่นคงอยู่แล้วอ่า
แต่งงานกับผู้หญิงอายุสามสิบห้าก็ไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้ว
ไม่เป็นปัญหาใช่
เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่ากว่าเราจะรู้จักกันจริงๆที่เราจะตัดสินใจได้เนี่ยก็ควรจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
สัก
ค่ะ
ครึ่งปีปีหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เป็นแฟนกันอีกระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยตัดสินใจเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือว่าสองคนหลังถือว่าเป็นเพื่อนคนแรกถือว่าเป็นเป็นเป็นแฟนมาแล้ว
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วเราก็ดูซิว่าอ่ะถ้าในสองคนนี้ถ้าเรายังคบเป็นเพื่อนต่อไปเราก็จะเอ่อก็ต้องรู้จักเขาให้มากขึ้น
ครับ
อือฮึ
รู้จักให้เขามากขึ้นก็ตัดสินใจ
ค่ะ
ตัดสินใจได้เองแต่ว่าจริงๆแล้วคนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนที่มีความรักษาร่วมทุกข์ร่วมสุขแต่ว่าคำว่าเราไม่ภาคภูมิใจในตัวเขาเนี่ยแล้วแล้วก็เทียบกับบุคลิกของผู้ชายสองคนเนี่ยบางทีคุณเปิ้ลก็ต้องถามตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองเป็นคนที่คล้ายๆกับเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างจะเหมือนกับเอ่อคิดถึงแฟนในลักษณะที่ตั้งความคาดหวังไว้สูงหรือเปล่า
ว่า เออ
ก็ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งความคาดหวังที่สูงเนี่ยต้องถามว่าเพื่ออะไร
เออ
เพราะจริงๆเราต้องการแฟนมาเป็นคู่ชีวิตใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไปตั้งเป็นภาพพจน์เอาไว้แต่ว่าพอเป็นคู่ชีวิตกับเราไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราจริงไม่ได้แบบถ้ามีลูกก็ไม่ได้เลี้ยงลูกกับเราจริงนะ
อือฮึ อือฮึ
มีความทุกข์ก็ไม่ได้ร่วมทุกข์กับเราจริงมันก็มันก็เออมันก็ไม่ประโยชน์เพราะตัวเราเองเราก็อาจจะมีงานการมีชีวิตที่มั่นคงพอสมควรอยู่แล้ว
ไม่มีประโยชน์นะ ครับ
คือต้องใช้เวลา
ครับต้องใช้เวลาคุณเปิ้ลนี่น่าอิจฉานะฮะท่าทางจะเป็นคนเสน่ห์แรงไม่เบาอืม
ไม่ไม่ขนาดนั้น
อืม <laughs> ขอบคุณคุณเปิ้ลนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ